โอเคผมตอนนี้เราอยู่ในด่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนผ่านแล้วกันผ่านในแบบมาสอนในสไตล์ของผมนะผมผมไม่รู้ว่ามันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ผมแต่ผมใช้วิธีนี้ในการผ่านนะครับผม ก็เราด่านนี้มันจะต้อง เราจะต้องอ่าหาเครื่อง A ถึง D ครับผมใส่รหัสสามตัวนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยด่านนี้กันอันดับแรกผมเครื่องแรกเลยอยู่ใกล้ๆเราก็ใส่ไปผมเก้าศูนย์แปดอ่ะ ป๊าบ อ่ะใส่ไป แล้วก็มากดใส่รหัสทุกครั้งเราต้องมากดตรงนี้นะผมเอาอย่าพึ่ง พอกดปุ๊บ พอไฟนี้กระพริบมันจะมีอีกไฟหนึ่งเสียงดังตึ้งนะผมให้เราเดินตามเสียงไปนะผม อ่ะตรงนี้น่าจะอยู่ตรงนี้นะถ้าผมดูไม่ผิด อ่ะอยู่ตรงนี้ผมเราก็มาทางซ้ายมือเราก็เดินไปเลยครับผมตามเสียงครับผม ด่านนี้จำเป็นต้องฟังนะผมสำหรับผมคิดว่านะไม่รู้ว่ามันมีวิธีอื่นในการดูหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันต้องฟัง วิ่ง แล้วก็เดินไปเลย ซ้ายมือก็ระวัง พยายามอย่าเดินไปใกล้ไอ้ตัวกลมๆตัวใหญ่ไม่รู้มันชื่ออะไรครับผม ผมเรียกไอ้ยักษ์ อย่าไปเดินใกล้ไอ้ยักษ์มาก เราก็เดินไปตามเสียงโอเค อ่าเข้ามาตรงนี้ครับ เราตรงนี้ตรงนี้มันมีทางลัดไปได้นะ เราไปกันเลย โอเคโอ้อันนี้เราอันนี้ผมก็มาฟุกเจอผมเจอซีอยู่ตรงนี้ด้วยสวยงาม อ่าเราก็เดินไป ระวังรถรางทับด้วยนะผมเดินตามเสียงไปเรื่อยครับ อ่าได้มาแล้วลบสอง ก็คือถ้าเรากดหกมันจะไม่ได้นะผมอ่ะแป๊บนึงนะอ่ะกดหกมันกลายเป็นแปด เดี๋ยวบื้อดิหมายถึงลบสองให้เราลบออกไปอีกสองครับผม จากเลขที่เราจะต้องกดอ่ะก็ลบไปหนึ่งสองก็เป็นสี่ ตามนี้อ่ะ ก็จะเป็นเลขสี่ผมอ่ะกลายเป็นเลขหกลบไปอีกสอง โอเคเราลบหกห้าหก หก หกห้าหกก็ลบไปอีกสองผมห้าหนึ่งลบไป สองก็เป็นสามเป็นหกห้าหกไม่รู้งงกันหรือเปล่านะหรือว่าผมสอนงงหรือเปล่าไม่รู้ ก็ประมาณนี้ โอเคแล้วเราก็ไปกดเครื่อง เมื่อกี้เราเราเห็นเครื่อง C พอดีผมอยู่ใกล้ๆกับเครื่อง B พอกดปั๊บ เสียงมันจะอยู่ทางนั้นอ้าวเสียงอยู่ซ้ายมือก็ฟังดีๆแล้วผม เดินไปใกล้ๆเดินไปใกล้ตรงนี้อ่ะ หันหน้าไปทางนี้ก็ได้นะผม อ่ะอยู่ซ้ายมือชัดเจนนะแล้วก็เดินตามไป เดินไป เดินไปเดินไปมันจะมี เอ่อลบกับบวกนะผมละเครื่องรหัสมันมีตัวนี้เราก็รอมันไปก่อนนะผมอย่าไปพยายามอย่าไปใกล้มัน ถ้ามันมาคู่นี่เราตายแน่นอนนะผม เรารอมันไปก่อน ต้องระวังครับ ระวังมากๆด่านนี้มันต้องระวังนะผมถ้ามันมาแบบทางนี้ทางนี้นี่เราจบเลย เราเดินตามมันไป รีบไปครับผม ถ้าจอเริ่มสั่นนี่เราหนีได้เลยครับผม โอเค อ่ะ ทางนี้ ปึ๊บ อันนี้เป็นอะไร เป็นเครื่องสี่ผมสี่สามสามลบสอง ก็เหมือนกันผม เครื่องเมื่อกี้ก็ลบสอง อ่ะ เราไปดูเครื่องตะกี้กัน มันจะมีลบกับบวกนะผม อ่ะ เครื่องนี้ก็ลบสอง เดี๋ยวผมหาเครื่องบวกก่อน เครื่องสุดท้ายน่าจะบวกนะ เฮ้ย มาแล้ว นี่มันมา มันมา เราต้องระวัง ผมไม่รู้ว่าถ้าแบบมันมาประชันชิดแอบตรงมุมได้หรือเปล่า ลองแอบตรงมุมหันหน้าเข้ามุมดูนะ อันนี้ก็ลบสอง สี่สามสามครับผม สี่สามสามลบไปอีกสอง ก็นี่ ลบสองก็จะเป็นสอง แล้วก็เท่าไหร่นะ สี่สามสาม ลบสองก็สามก็ลบไปอีกสองครับผม หนึ่ง สอง สี่สามสาม เหยียบผิดอัน สี่สี่สามนะผม พูดผิด บอกเลขผิดนะผม มา เรียบร้อย เหลืออีกเครื่องเดียวครับผม ขากลับก็ต้องระวังเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปจ้าเอ๋กับมัน ซวยเลย ต้องระวังดีๆนะทุกคน อ่ะ มันมาแล้ว ถอยครับผม ถอยยาว จริงๆมันกลับทางนี้ได้นะ เราก็มันต้องพยายาม เราต้องพยายามเล่นห้องนี้หลายๆรอบ ผมจะได้รู้ทางนะ ผมก็เล่นหลายรอบเหมือนกัน กว่าจะรู้ทาง ขนาดเล่นหลายรอบยังรู้ไม่หมดเลย มันมีหลายทางให้กลับนะผม ไม่จำเป็นเราต้องกลับทางเก่า เราใช้ทางแบบ ที่มันใกล้ที่สุด ที่ปลอดภัยที่สุดนะผม อันนี้เป็นสองศูนย์สองเครื่องสุดท้าย ฟังเสียงนะผม อยู่ขวามือ มันจะ มันจะมีระหว่างอยู่ด้านบนกับอยู่ด้านล่างต้องฟังดีๆ แต่ห้องขวามือค่อนข้างจะปลอดภัยนะช่วงนี้ เพราะว่ามันปีศาจมันมุดมาไม่ได้นะผม ระวังรถติดหล่นทับด้วย ที่อยู่ทางด้านหน้านะ ถ้าฟังไม่ผิด ถอยก่อนแล้วกัน มันมาผมตึกจอเริ่มสั่นนี่ถอยเลย จอเริ่มสั่น บางทีมันก็ฟังยากนะผมว่ามันอยู่ด้านล่างอยู่ด้านบนกันแน่ เราขึ้นไปด้านบนดีกว่า ผมฟังแล้วมันเสียงมันเหมือนอยู่ด้านบนนะ น่าจะอยู่ตรงนู้นนะผม โอเคเสียงใกล้แล้ว เดี๋ยวเรารอ รอแป๊บ เพราะมันกำลังเดินมา ถ้าจอเริ่มสั่นๆนี่ โอ้โห อยู่ตรงนี้ โอเค ไปไปไป มันอยู่ขวานะผมไม่กล้าไปวะ โอเค เสียงเครื่องอยู่ตรงนี้นะ เดินตามเสียงครับผม อ่าอันนี้ลบสองเหมือนกันสองปกติมันจะมีบวกถ้าบวกเราแค่บวกเพิ่มเข้าไปนะผม อันนี้ลบสองก็ สอง ศูนย์ สอง โอเค แล้วก็กลับกันได้แล้ว เช็คทางกลับดีๆนะผม ไปแล้วเดินไป เดินไปแบบรวดเร็ว ก็ผ่านแล้วนะผมถ้า เราก็ไปกด เครื่อง แล้วเป็นอันผ่านเรียบร้อยแบบ easy มันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะผมว่าเครื่องมันจะอยู่ตรงไหนนะมันเครื่องมันจะแบบสปอนไปเรื่อยๆผมทุกครั้งที่เราเล่น อ่ะเรียบร้อย อ่าเราก็วิ่งหนีครับผมตอนนี้ นี่ ผ่านแบบ easy นะครับผม ก็ผ่านไปแล้วผมสำหรับด่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผ่านด่านที่ สองร้อยกันเลยดีกว่านะครับ อ่าตอนนี้เราก็ถึงด่านที่สองร้อยแล้วนะครับผมมาเราจะมาผ่านด่านนี้กันนะครับ มีอะไรไหมไม่มี แล้วด่านนี้ก็เราต้องปิดวาล์วเดี๋ยวนะให้ดูหนึ่ง ต้องปิดวาล์วตามจุดนะครับผม ตามนั้น แล้วด่านนี้เราจะต้องกระโดดนะครับผมข้ามแผ่นไม้อะไรพวกนี้ไปโยนใส่แม่งเลยอ่ะ เอาไป ไม่รู้ว่าวาล์วมัน respawn ใหม่หรือว่าวาล์วมันอยู่น่าจะอยู่ที่เดิมนะผมวาล์วก็เดินตามผมก็น่าจะได้นะ อ่าปิดตรงนี้ปึ๊บเราต้องดูเส้นทางดีๆนะผมในการไป ว่าตรงไหนมันไปถึงไหมเนี่ยต่อไปเราไปปิดอันนู้น ถ้าไม่รู้ก็เดินตามนี้ได้ผมเดินมาตรงนี้ปึ๊บ โดดขึ้นกล่องนะผมปาบปาบอันนี้ปาบระวังมือด้วยนะผมเราพยายามเคลื่อนที่อยู่ตลอด นะ ปาบอามาปิดอันนี้ปึ๊บ มันจะมีทั้งหมดสามชั้นนะผมอันนี้ชั้นแรกต่อไปชั้นที่สองครับผมน่าจะมีหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่สี่วาล์วนะผม ผมไม่รู้ว่ามันกระโดดตรงนี้ได้ไหมวะ ไม่ได้ผมเราต้องเดินตามเกมมันอะ โอเคต่อไปปิดวาล์วอันนี้ก่อนเลย ก็ดูเส้นทางดีๆผมว่าต้องเดินไปทางไหนนะ มันมีสองอันเอาไปปิดขวาก่อนก็ได้อะ ปิดขวาก่อน ระวังก็เดินตกนะผมเดินดีๆนะผมดูดีๆ โอเคอันนี้โดดมาตรงมุมๆหน่อยนะโดดเข้าตรงนี้บางทีมันไม่ข้ามนะ แต่โดดกลับมาได้ นี่ต้องวางมือมาเรารีบกระโดดหนีแล้วผม เนี่ยอย่างเงี้ยเกือบตกเห็นไหมครับ นิดเดียว พยายามโดดให้มันแบบ จะไปหาโดดอันไกลมากนะ โอเคต่อไปอันนี้เราไปปิดตรงนู้นแล้วตรงนี้แล้วก็เหลืออีกสองจุดนะ แล้วก็โดดไปครับผม อันนี้ต้องเดินอ้อมนะเพราะว่ามันโดดไม่ถึงบางอย่างมันก็หลอกเรานะผม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ ปึ๊บอ่าโดดดีๆ จริงๆโดดขึ้นตรงนี้ได้นะทุกคนโดดมาปึ๊บปึ๊บ แต่มันหวาดเสียว หวาดเสียวเกินไป โอเคเหลือตรงนู้นเราต้องโดดไปตรงนู้นแล้วก็เข้าตรงนี้โอเค ไป ไปเดินโดดตามผมมาเลย ปึ๊บ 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 อ่าเรียบร้อย ด่านนี้จะง่ายกว่าด่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่อนข้างเยอะเลยผม อันนี้มีกี่จุดมีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่ เราไปปิดจุดนั้นกัน จุดใกล้ๆระวังไอ้ตัวนี้อย่าไปใกล้ตรงขอบมากผมมันทำ damage ได้นะ โอเคเราไปปิดจุดไกล แล้วก็มีจุดนี้ที่เราจะต้องไปใช่ไหมโอเคเรารอรอมันกระโดดมาก่อนนะผม อ่ะไปเลย อันนี้ใกล้ๆนะผม ปึ๊บอ่าโดดมุมๆหน่อยนะผมเดี๋ยวแม่งตาย ระวังไอ้ซีตัวเล็กด้วยนะต่อไปเราจะไปตรงนู้น มาไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโดดไปเรื่อยๆระวังมือหลบมือหน่อย ปึ๊บ มานี่ อ่าเรียบร้อย ต่อไปก็เหลือแค่ตรงนี้นะผมไอ้ตรงนี้สำคัญมากนะจุดนี้เดี๋ยวรอมันก่อนนะครับผม ซีกมาเราก็อย่าเพิ่งไปนะ ตัวนี้มันจับเราได้ มันไปแล้วโอเค ไปเราลุยกันเลยดีกว่า ปึ๊บมาตรงนี้มา หลายคนอาจจะกระโดดตรงนี้นะแต่ว่าเอ้าเหี้ยตกลืมหลายคนอาจจะอาจจะกระโดดตรงนี้แต่ผมแนะนำให้มาตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าเราโดดตรงนี้มานี่มันไม่ถึงนะ เนี่ยโดดจากนี่มานี่มันจะไม่ถึงโอ้ไอ้ตรงนี้อ่าเรียบร้อยครับผม จบแบบ easy อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ อ่าด่านที่สองร้อยนะผมก็ถ้าโดดตามก็น่าจะไม่มีปัญหานะ น่าจะสบายๆกันเลยทีเดียวเชียว โอ้เราก็มาสับตรงนี้นะผมแล้วก็ จบเกม อย่างง่ายดาย ไป หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผม ก็ สบายสบาย โอ้มีวาล์วเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปเรากลับ กลับไปสู่ด้านบนพื้นดินกันดีกว่า ผมว่าด่านหนึ่งร้อยห้าสิบค่อนข้างจะยากกว่านะ ด่านแบบสองร้อยมันแค่กระโดดกระโดดแค่นั้นเองถ้าเรารู้จุดกระโดดมันก็ได้แล้วมันไม่มีตัวอะไรไม่ค่อยมีตัวอะไรมาขัดขวางเราเท่าไหร่ โอเคนี้ก็รับฝากของนะผม ฝากไปเลย เจ็ดอัน ไป let's go เดินลุยน้ำแม่งเลยเอาไม่ได้เหรอ อ่าแล้วเราก็จะผ่าน แล้วนะครับผม ปั๊บเรียบร้อย ก็ ผมรู้สึกว่านั่นนะผมผมรู้สึกว่าด่านหนึ่งร้อยห้าสิบมันค่อนข้างจะยากกว่าสองร้อยนะ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใครมีวิธีดีที่ดีกว่านี้ก็แนะนำได้นะครับผมตอนนี้ผมเป็นวิธีที่ผมใช้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ